の皆様、また出展企業代表いち名様、ステージ前にてスタンバイよろしくお願いいたします。
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานรวมรถ เครื่องโรตารี่นะครับ ที่กึมมาเคนนะครับ คืออยู่ในหุบเขา Akina นะครับผม ก็เป็นรวมทางด้านรถโรตารี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ สาม แล้วก็ทางด้านของ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับ วันนี้รถเยอะมากเลยไปดูกันสุดยอดมากว้าว ส่วนนี้ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เอฟ ดี สาม เอส ที่เห็นแล้วก็สะดุดตาอีกคันหนึ่งนะครับ ทำลายสวยมากลายไฟ โอ้โห
ครับก็เป็นทางด้าน ไอ เอ็กซ์ เจ็ด ของ Racing Energy นะครับผมหรือว่า part ของทางด้าน R Magic Armor นะครับผมก็สวยมากครับคันนี้ ในงานนี้ก็มีหลายค่ายแต่งเลยนะครับผมมารวมตัวกันก็ติดตามนะครับผมสุดยอดมาก
ああ、いいね。
ก็ ไอ เจ็ด คันนี้นะครับผมก็จะเด่นตรงที่สปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบใหญ่นะครับผมเป็น full carbon นะครับ และนี่ก็เป็น ไอ เจ็ด ชุดแต่ง Lee Super G นะครับผมของทางด้าน Lee Amemiya นะครับผมก็สวยงามมากครับคันนี้ โอ้โหสุดยอด
ส่วนทางนี้นะครับเป็นทางด้านของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เป็น เอฟ ซี สาม เอส นะครับผม โอ้จอดเรียงกันเยอะมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนจอดปนๆกันไปนะครับผมก็ ไอ เจ็ด ไอ แปด หรือว่ารถที่วางเครื่องโรตารี่นะครับผมก็จะจอดบริเวณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมในวงการดริฟต์ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาได้นะครับผม ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมสำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตญี่ปุ่น
ありますので、トイレ行きたい方など今のうちにぜひ行っといてください。
ครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นข้างในงานนะครับ นี่ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด จอดเรียงหมดเลยนะครับ ปี Ferrari ไม่มีนะครับ มีแต่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด กับ อาร์ เอ็กซ์ แปด จอดเรียงกัน สุดยอดมาก ว้าว สวยๆทั้งนั้น
และที่เห็นเด่นที่สุดในงานนี้คันหนึ่งนะครับผมก็คือ อาร์ เอ็กซ์ สาม วากอนสีเหลืองคันนี้นะครับผม โอ้โห ผมก็ได้ไปตามงานที่เกี่ยวกับโรตารี่บ่อยนะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นเลยนะ นี่ครั้งแรก ก็ อาร์ เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับ ก็ทำบอดี้ใหม่นะครับ ตีโป่งออกมาใหม่ แล้วก็ทางด้านภายในนั้นก็ทำใหม่นะครับผม เบาะเป็นของบลิทด้วยนะครับผม โอ้โห สวยงามมาก และนี่ก็เป็นเครื่องโรตารี่หกโรเตอร์นะผมจาก เอ อาร์ เอฟ Racing Factory นะครับผม ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผม และนี่ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ของทางด้านทีม Mad Face นะครับผมจากค่าย Lee Racing นะครับผมก็คันนี้ก็ยังใช้แข่ง Formula Drift Japan อยู่นะครับผมสุดยอดครับคันนี้ ก็ท่านใดที่อยากรู้จัก Lee Racing ให้มากกว่านี้นะครับผมก็ติดตามได้นะครับที่ช่องนี้นะครับ ActArt Spot Media และนี่ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด Lee Amemiya นะครับผมที่ใช้ในรายการ ดี วัน จี พี Grand Prix นะครับผมขับโดยมัตสึยุกิโอ
えー、若干の信用性がある方というところで、あの今回ね手伝っていただいてドリフトしていただくということになりましたんでね、できればですね、まだ渡れますよ。まだこのストレートと向こう上面のストレート両方使います。
และนี่ก็เป็นอาร์ เอ็กซ์ เจ็ดรีอเมมิยะของผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับผมจากทีมมิดใน Auto Rescue
ぐるっと一周回ることになります。走ってる間は絶対横断禁止でございます。何があろうとも。あとよろしいですか、こちらの逆側
と反対側になります。
はい。
えっと、車がいっぱい並んでる側の
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานที่เป็นลานสเก็ตนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็เอาไปเล่นสเก็ตกันนะครับ แต่ว่า นี่ก็เป็นหน้าร้อนแล้วนะครับ ก็ไม่มีสเก็ตก็ มาใช้แข่ง drift นะครับ และทางนี้ก็เป็นทางด้านของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด และ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับ เป็นทางด้านส่วนของในงานนะครับผม
に周になります。
นี่ก็คือ reamemiya เค แอนด์ เอ็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับผม ใช้เครื่องยนต์โรตารี่ สี่ โรเตอร์นะครับผม สองพันหกร้อยสิบหก ซีซี เก้าร้อยหกสิบ แรงม้า ว้าว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ActArt Spot Media นะครับผม ผมจะนำเสนอเรื่องราวรถแต่งรถแข่งรถซิ่งนะครับผมทั้งในและนอกสนามแข่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ส่งตรงแน่นอนครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ありがとうございました。